เกี่ยวออกมันก็สิแตกกอเนาะ
แม่นมันก็จะแตกมันจะต้นใหญ่
เกี่ยวให้หมด
แตกกอมันก็หน่อใหญ่ขึ้นยอดกำลังงามเนี่ยข้างๆกุ้งไหว
ถ้าอยู่ถ้าอยู่ในน้ำมันจะงามอยู่สู้สู้เอาหนอนี่ไปจิ้มโลก
อืม อืม อืม
หมาก
อืม
ก็เป็นหมาก หมากบอก
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งสวนผักหนามบ้านดอนบาก เพิ่นปลูกผักหนาม หลายขนาด ตอนนี้เพิ่นว่าเพิ่นกำลังสิตัดยอด ให้มันโป่งใหม่ สวนผักหนามบ้านดอนบากเพิ่นปลูกน้ำคลองน้ำครับงามงาม โอ้เนาะ ผักน้ำว่าซั่น ผักน้ำผักธรรมชาติแต่เพิ่นเอามาเอาหน่อมาปลูกช่ำ มาช่ำน้ำขอบใน คลองน้ำ
อยู่ในข้อหนาข้อน้ำเนาะ
ปลูกเมื่อได้สองปีแล้วเพิ่นว่าโอ้ อันนี้ ยอดผักกระแยง กำลังออกดอก อุ้ยหอมหอมหอมผักกระแยงก็หอมหอม อุ้ย แม่นเบิดแล้วนี่ผักหนาม สวนผักหนาม ที่แรกคือว่าบ้านโนนเตาถ่านบ่แม่นเลย อยู่ในพื้นที่ของบ้านดอนบาก อืม อืม
ลูกค้าทางอันน่าจะเลิศนี่เนาะคนไปนี่คนที่จำได้อยู่เนาะคันเห็นนี่
แม่น
อื
<laughs> เนาะ
ม
ใช่หนูไล่อยู่
เนาะ
ไล่ตามคลอง
ลายดี
แม่นเบิดบ่นี่ โอ้สุดนี่บ่ครับของเจ้าของ
แม่นคือใหม่แดนหนูอยู่พุ่นแต่ว่าปลูกได้สำนี
โอ้ โอ้ คันสิขยายก็เอาหน่อมันบ่ครับเนี่ย
แม่นขุดหน่อมัน
ขุดหน่อไป
ขุดหน่อแล้วก็ไปจิ้มใส่จะจิ้มมันห่าง
โอ้ โอ้
ทีนั้นที่มาก่อนไม่งั้นเกี่ยวใบออกแล้วนั่นนี่
ว่า
เออจะเกี่ยว
เอาต้องเกี่ยวใบออกก่อนเนาะ
เนี่ยเนี่ย
แม่จะต้องเกี่ยวใบออกแล้วมันบ่งาม
อ๋อเกี่ยวใบออกแล้วมันสิเกิดไหม
ให้มันโป่งใหม่แม่นบ่
แม่มันปรุงใหม่
ยอดอ่อนๆนี่ก็เกี่ยวเอาเลยบ่นี่
เกี่ยว
โอ้
เกี่ยวออกหมดแล้วมันแตกใหม่แล้วก็ต้นมันก็จะขึ้นมามันก็จะใหญ่กว่าเดิมน่ะ
เกี่ยวเบิดนี่
โอ
นะ
้
ถ้าไม่ถ้าไม่เกี่ยวใบมันออกมาเหมือนมันไม่สร้างลำต้นมันก็ต้นมันน้อยคือเก่าน่ะ
ครับ
มันก็บ่ใหญ่มันก็ใหญ่บ่
เนาะ
อืม
ไหว
ใบอ่อนมัน
โอ้ตัวนี้ยังน้อยแต่เขาเกี่ยวออกมันก็สิแตกกอเนาะ
แม่มันก็จะแตกมันจะต้นใหญ่
เกี่ยวให้หมด
แตกกอมันก็หน่อใหญ่ขึ้น
เกี่ยวไปแล้วนอมันที่ใหญ่กว่า
อืม
อืม
เก่าเนาะ
อันนี้ก็ก็สิเก็บก็พอได้เก็บอยู่แต่มันสิบ่พอไปตลาดเนาะมันก็บ่หลาย
แม่นช่วงช่วงช่วงนี้มันจะไม่ค่อยออกออกบ่หลาย เพราะมันจะเป็นแค่หยุดอยู่สี่เดือน
อืม
ตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรานี่จะหยุดอยู่สามสี่เดือนนี่
สามสี่เดือนนอกนั้นนอกนั้นเก็บได้ตลอด
แม่น แม่น
โอ้หลายเดือนแน่เนาะ
โอ้
แม่นมันจะตียาวเลยเหมือนนะ
สิบแปดเดือน เก็บได้ตั้งแปดเดือนหมดเนาะ
แม่น แม่น บางทีมันไม่มีเวลาก็ไม่ได้เก็บมันจะขุดมันแล้วเขาเจ้าจ้างไปทำงานอย่างอื่นก็คือไม่ได้เก็บคือจะปล่อย
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้มันเป็น
ปล่อยแล้วมันก็ มันก็จะพือไปแก่น่ะนะก็รอชุดใหม่
อันนี้เป็นเก็บแบบว่างานบ่มีทางอื่นจังมาเก็บไปขายซื่อๆเนาะ
แม่น แม่นแต่ว่าลูกค้า
อืม
โอ้หลาย
ในตลาดสั่งถึงเอา
อ๋อ
อืม
ไม่ว่าเมื่อกี้เขาสั่งหลายอยู่ลานดอกจานเขาก็สั่งทีนึง
โอ้
สองวันสามร้อยสองวันสามร้อยมันจะสั่ง
เออ
นี่ลูกค้าก็จมอยู่เพราะว่าช่วงมันติดพอพอแล้งมาปั๊บมันไม่มีผักเขาก็ถามหาแล้วมัน
เออ
แล้วมันไม่ออกให้เราที่
เออ
เออ ก็
ออกก็ออกน้อยก็ได้พอได้เนี่ยทีละร้อยสองร้อยน่ะนะพอได้เก็บได้อยู่
อืม เขาเก็บไปส่งเขาส่งเป็นขีดเป็นกิโลบ่
ไม่ไม่เก็บเป็นเป็นถุงสิบห้ามัดต่อร้อย
อ๋อ อ๋อ
ตะกี้เนี่ยหนูส่งสิบสามมัดต่อร้อย
อ๋อ
พอดี ก็เลยว่าเอ้า คือของเรามันเยอะมันจะล้นน่ะนะเขาเลยเขาไปขายก็กว่าจะได้เนาะ
เออ แม่นนะ
ก็เลยลงตลาดสิบห้ามัดต่อร้อยให้เขาไป
อืมเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดไป
อืมเป็นมัดเป็นกำน่ะนะที่ไปขายอยู่นั่นแหละ
โอ้โฮ เออ
เจ้าของก็ไปขายเองแน่ส่งตลาดยามันออกมันออกเยอะเด้
โอ
อืม้
ยามันออกมันออกเยอะนั่นเนี่ยเก็บจาก โพ่นนี่ก็ได้สี่ร้อยห้าร้อยบาท เก็บโพ่นนี่
บ่ว่าแล้วขนาดบ่แม่นยามมันแท้ๆในยามสิเกี่ยวออกแล้วยังมียอดอ่อนอยู่นี่
เหมือนมันมีตลอดแหละแต่ว่ามันน้อยมันไม่พอขาย
อืม ถ้าจะเก็บไปกินกับป่นนี่ก็กินได้นี่ซ้ำ
ได้
กำลังงามเลยเนี่ย
ได้
กินเฮ็ดกินนะ
แต่
เมน
แต่ว่าคันเกี่ยวออกมันสิใหญ่อวบ
เมนต้นมันใหญ่มันอวบไม่
อืม
โอ้ก็
นี่มันลามขึ้นมาเนี่ยนะ
โอ
สมซื่อมันเนาะ
น่ะ
้
มันก็มีน้ำนี่นั่น
อืม
มีมี
ผักน้ำผักน้ำ
แต่ก็สิเอิ้นผักหนามบ่เนาะมันมีหนาม
อืม
มีมีหนามมันก็มีหลายพันธุ์อยู่
อือๆแม่นบ่
เอาเลยพี่น้องเออ
เออบางทีนี่มันก็ไม่ค่อยหนามเยอะนะพันธุ์นี้นั่น
อืม
ก็มีหย่อมหนึ่งมันก็อยู่ตรงนั้นก็หนามหลาย
โอ้มีเป็นมีพันธุ์ของมันอยู่เนาะ
น้ำนิดนึง
ฮะ
เป็นพันธุ์ของมันเนาะ
แมนมันมีหลายพันธุ์
อุ๊ยแม่นแล้วเพราะว่าผมไปซื้อตลาดลางเทื่อก็อันมีหนามก็มี
ยอดแหล่ ยอดแหล่
ยอดแหล่ยอดขาว
แมนอยู่คลองน้ำนั่นคลองคลองน้ำตามห้วยน่ะมันจะเหนียว
อือ เออ
โอ้
มันจะเหนียว
อ๋อ อ๋อ
กินแล้วมันจะหยาบมันก็มันเหนียวมันหยาบมันกรอบพอไปนึ่งแล้วมันก็บกรอบเขายังว่าผักหนามเจ้านั้นเขาไม่เคยเห็นนะนะ
เออ เออ
คือของเจ้าเจ้าคือบนเหนียวเอามันดูดมันแช่น้ำมันก็แช่น้ำอยู่อย่างที่หรอ เพราะมันเป็นดินมันเป็นดินหึม
อืม อืมโอ้ทางพู้นก็ยอดกำลังงามอยู่ข้างๆกล้วย
ถ้าอยู่ถ้าอยู่ในน้ำมันจะงามอยู่
เออ
อันนี้เวลาน้ำน้อยๆหนูจะสาดขึ้นให้ดินมันให้ดินมันชุ่มเอาไว้อยู่
เออ พู้นน่ะบ่ว่ามีแต่ผักหนามผักอันทะแยงก็เต็มอยู่แถวนี้
ผักกระแยงเยอะอยู่นั่นแก่หมดแล้วมัน
<chuckles> โอ้
ไปขายเอาไปส่งในตลาดเอาบ่ทัน
เป็นฤดูมันเนาะ
อ้าวอันนี้อิหยังมันซั้นนี่หมากมันบ่นี่
แม่หน่วยมันนะ
ฮะ
โอ้มีหน่วยเด้อนี่
มี
ช่วย
ใช่ล่ะนี่เด้
มี
นี่
เคยเห็นหมูผักน้ำกันเลย
นี่
หน่วยผักหนาม มันจะมีใน
เด็ดโลดเด็ดเด็ดโลดเด็ดโลดแล้วแกะโลดอยากรู้นั่น
อ้าวเอาเอาไปปลูกได้บ่นี่
ได้แต่ต้องแก่กว่านี้เด้
บ่
สิไปปลูกอยู่ไสอยู่นี่
อันนี้มันยังอ่อนอยู่แบบ
บ่
ในคลองมันบ่
บ่
มันสิเกิดบ่
เกิด
บ่ถามเบิ่ง
บ่แล้วในคลองแน่นั่นนะบ่เกิด
ถามเบิ่งหาผู้สนใจว่า
เกิดจะเกิดอยู่เกิดอยู่แต่ว่ามันเกิดช้า
บ่แม่นปลูกได้แต่หน่อเอาอันนี้ไปปลูกก็ได้นะ
เออ
เกิดจะเกิดช้า
เนาะ
เออเกิดช้า
แมนสู้สู้เอาหนอนี่ไปจิ้มโลด
เนาะ
อืม อืม
หมาก
หือ
ก็เอิ้นหมาก หมากบ่
แมน มากมันละ
<chuckles> อืม
เป็นน่าเจอหมากก็เอิ้นผลมันดี
ผลมัน
เม็ดมันล่ะเม็ดมัน
นี่เนาะ นี่ยังไงเราปลูกได้อยู่คือว่าแต่มัน
อืม อืม
แกะโลดแล้วเด็ดออกมาแกะโลดเดี๋ยวมันก็จะออกอีกดอกอยากเห็น
มันซ่าเนาะ
แต่ว่าคันปลูกมันก็ช้าเนาะในเนาะ
แล้วแกะ
โอ้มันแข็งอยู่เด้
แกะโลด
แข็งอยู่เด้แข็ง
อืม โอ้
โอ้ยนี่ก็จะไปเห็นมันครับ
อืม
บออันนี้แกะให้เบิ่ง
อืม หือ
มันหมากมันเนาะ หมากผักน้ำเนาะ
หมากผักหนาม
โอ้มันก็แข็งอยู่เด้เหมือนบางอย่าง
นี่ นี่มัน
โอ
โอ้
ยังอ่อนอยู่นี่
้มันยังอ่อนอยู่
นี่
บัดนั้นมันสิเป็นเม็ดตรงนี้นี่บ่
แมนเม็ดตรงกลางนี่
โอ
โอ้นี่เนาะนี่ตรงเม็ดเป็นเม็ดคล้ายๆเม็ดบัวเนาะ
้
แมน
โอ้
อันนี้มันอ่อน
โอ้อันนี้มันอ่อนเนาะถ้ามันแก่ก็ไปปลูกได้
เออ
แมน
เนาะนี่
อืม
โอ้แน่นี่เนาะ
โอ้โหเนาะ
เม็ดบัว
หมากผักหนาม
โอ้ คล้ายๆหมากกระบุกบ่
เออ
เนาะ
แม่นคล้ายๆหมากกระบุก
หมากกระบุกใหญ่ๆ
เออ
นี่มันอ่อนมัน
หากแต่ว่า เม็ดมันตีคือกันบ่ข้างใน
อืม
นี่มันมันยังไม่มีเม็ดมันยังไม่แก่
เออ เนาะ
เม็ดมันอ่อน
อืม
คล้ายๆเม็ดบัว คล้ายๆเม็ดกระบุก หมากกระบุกของเนาะ
บูเข้ามาน่ะนะ
เออ
ก็เลยตัดสินใจถางปลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้
มันก็ลามไปเรื่อยนะปลูกให้ลาม้มันนะ
โอ
โอ้
อันนี้ยังไม่เต็มทุกเดือน
คือว่า
อืม
บอน ปลูกมาห้าปีแล้วไม่เต็มทุกเดือน
ถ้า ถ้าสิ่งแวดล้อมมันยังดีมันก็เกิดคือว่า
<chuckles> เออ
แต่มันยังดี เดี๋ยวสิลองไปเบิ่งทางเจ้าหน่อย
เบิ้งโลดเนี่ยเดินมาเนี่ยนึกขุดตอนแรกมันสูงนี่กันแทมัน
อืม
ถ้าเบิ่ง
สูงน้ำมันจะขังอยู่นี่แล้วผักหนามมันเปื่อยน่ะนะ
อืมโอ้ โอ้
หนูเลยขุดดิน โยนไปนู่นแน่โยนไปนี่ให้มันต่ำ
ปลาคือสิหลายเนาะ
<laughs> ไปทอดกินหมด
แต่ น้ำนี่อยู่เบิดปีบ่ครับ
ไม่ถึงประมาณเดือนมีนาก็หมดอ่ะ
มาถึง
โอ้เดือนมีนาก็เบิดแล้วป่ะ
แต่มันบ่ตายบ่ตัวนี้
บ่ตายบ่ตาย
อืม
บ่ตาย
ทนแล้งอยู่เนาะ
แต่มันมี
แต่เป็นเป็นเป็นผักน้ำอยู่แต่ทนแล้งเนาะ
ไอ้หนามมันยังมันดีกัน
โอ้สวยงามครับ
ตายมันก็จะมันก็อันนี้ใบมันไหม้มันแก่ใบมันไหม้
โอ้
เออ
แต่เราแบบเราไอ้นี่เราก็เกี่ยวมันออกให้มันตรงใหม่
อืม โอเค
อันนี้ใบมันไหม้ก็เลยว่าไหม้เพราะช่วง
สวยงามครับ อันนี้เป็นพูดเห็นยังน้อยเนาะ
ช่วงแล้งช่วงนี้มันจะไม่เกี่ยวออกเพราะว่าให้ใบมันคุมดินเอาไว้น่ะนะ
โอ้
ยันแดดมันส่งแล้วมัน
แสดงว่าเพิ่นดูแลเติบเลยอยู่ว่างบ่ได้เพิ่นเอาขุดดินเฮ็ดหยังขุดดิน <chuckles>
ขุดดินจะเอาน้ำเข้ามานี่ ไอ้เอาน้ำเข้ามากักเอาไว้นี่นะ
อ๋อ กะก็สิเอามาช่ำอีกเนาะ
เมน
โอ้
ขุดขุดแล้วน้ำเข้ามาไว้ตรงคลองนี้ไง้ให้ให้ให้มัน
โอ
เลี้ยงโทนนี้ไว้
โอ้ครับครับครับ
เพราะว่าน้ำก็จะแห้งนะแล้วหนูก็เกี่ยวข้าวเสร็จหนูจะตันน้ำปกติหนูตันแล้วแหละ
โอ้ โอ้ โอ้
เพราะปีนี้ในฝนช้าเห็นฝนมาเนี่ยกว่าจะหยุด
อืม
เอาขุดนี่เสร็จยังก็สิปลูกยังสิขุด
เอาน้ำเปล่งน้ำให้มาเสมอกับพุ่นให้มันเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงโคกนี้ไว้ไง
พวกนั้น อือ
ขุดนู่นแล้วขุดเล่นไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เดินมาอยู่ทางไหน <laughs> เดินมาทางใดน้ำ เดินมาอยู่ทางไหน
มาคลองน้ำนั่นเลย
นี่คลองน้ำนี่นี่
มันมาทางนี้บ่น้ำ
อืม
เมนจะ
มันมาจากไสทางพุ่น
มาจากหนองจิมบ้านเตย
อืม
รู้จักอยู่บ่ผมต้องสิมันเตย
หูหูอยู่
เคยได้ยินอยู่เนาะ
ได้ยิน
นี่เจ้าเจ้ามาทางภูร่องข้าวออกทะลุหนองจิมไปหนูละเออทางออกแล้วปลูกใหม่
อืม แสดงว่า ดูขนาดใจมักเติบได้จังเฮ็ดได้แนวนี้ มักทางการเกษตร
การเกษตร
อืม
นี่นี่ถางแล้วปลูกใหม่
อือฮึ
ทางน่ะปลูกไม้
ขึ้นใหม่กำลังแตก
โอ้
หัวนี่
พี่โอ้ไหนได้น้ำมองน้ำไหลเนี่ย
นี่น้ำไหลมันจะขาดมันก็ได้มาตัน
อืม โอ้เนาะ
ไปนี่
พุ่นลงไปพุ่นเนาะ
เราไปกองไปมันย้อยไปหมด
โอ้ลงไปพุ่นแล้วลงไปอะ น้องตัวพุ่นเนาะ
อืม
เออดีเนาะ ก็เอิ่นโต้งแน่นอนแนวนี้เนาะ
กันไม่ให้ไม่ให้ป่ามันออกเวลาหน้าแล้งมาไม่ได้เอากิน
เออ แม่นละ
มันจะไหลไปหมดเลย
ผลผักกระแยงก็เป็นกองามงาม
เออ
แก่แล้วล่ะ
อืมอืม
หลายคักผักกะแยง
อืม
แล้วมันแก่เนี่ยนี่ดึงเอาไปส่งเขาไปขายเลยในในตลาด
สวนผักหนามบ้านดอนบาก
ซื้อซื้อหยังก็สวนนี่ มีซื้ออยู่บ่
ไม่แต่ว่าว่าบ้านดอนบากแค่นั้นน่ะ
บ้านดอนบากซื่อๆเนาะสวนผักหนามเนาะ
เออ บ้านดอนบากเออ
หนามบ้านดอนบาก
มื้อนี้สนามบ้านดอนบากเด้อครับเด้อนี่เจ้าของเพิ่นอุตส่าห์เสียสละเวลาพามาเบิ่งนี่
สวนผักหนามบ้านดอนบากก่อน
เนาะ
จะปลูกให้แต่ว่าตรงกลางนะมันลึกก็ว่าจะเอาดินถมอีกให้มันแบบให้มันเสมอกันน้ำก็จะอยู่แล้วก็ตันน้ำเอาไว้แล้วมันอยู่
อืม อ๋อ
เออ
ตลอดปีนะนะ นี่กำลังเห็ด
คือ
นี่ขุด
อืม
ขุดแล้วก็จะถม
นี่เนาะ
ให้มันลาบไปนั่นนะก็มาตัน
เพิ่นก็ดูเตือเด้เพิ่นขุดลงให้มันเสมอพุ่น
ขุดไปเรื่อยเนาะ
อืม
เสมอปูเพิ่นก็สิเอานอมาหยังมาซ้ำตื้มอีกเด้เนาะขยายออกมาพี่
แมนไปเรื่อยๆเพราะว่าดินนี่มันมันมันจะไม่แห้งนี่มันอมน้ำเขาเรียก
เออ โอ
เออ
ดินน้ำคำน่ะนะ
้ ครับครับ
มันไม่แห้ง
โอ้นี่เป็นน้ำค่ำเนาะน้ำมันซึมตลอด
แมน
อืม
ปกติถ้าเกิดที่อื่นเขาเขาเห็ดเขาปลูกมาได้เพราะดินเขานะมันมันไม่ได้น้ำคำแบบนี้น่ะนะ
โอ
เออ้ที่สาเหตุที่มันที่มันมีได้นี่ก็เป็นน้ำค่ำนี่มั้ง
มันไม่ได้เป็นทางนะ แมน
อืม
คล้ายๆน้ำในป่าในเขาอะเนาะ
แมน
โอ้สิแม่นแล้วเนาะ
เพราะว่านี่ช่วงพอแล้งจริงๆน้ำแห้งนะมันก็ยังเขียวอยู่เด้
อืม
ใบมันน่ะ
อืม
มันจะเป็นแผ่แบบเนี้ยแต่ว่ายอดมันสั้นแล้วมันมันบ
อืม
เออ
งาม
มันบ่งาม
อืมไม่ใช่ว่าอยู่โคกนะนี่
โอ้ อืม
มันสั้น
โอ้นี่มีพันธุ์อีกพันหนึ่ง
มันจะ ไปเรื่อยของมันนะแตกดีนอนั่น
เออตัวนี้พันธุ์เตี้ยๆน้อยๆยอดน้อยๆเออ
แต่ว่ายอดมันบ่ได้ มันเปลืองเนื้อที่
เดี๋ยวมันกินบ่ได้นี่นี่เนาะมันน้อยสั่นหลาย
ยอดมันสั้นๆหนึ่งนิดๆ
มันสั้นเออบ่งาม
นิดนิดๆหนึ่งเนี่ยเนี่ยเวิ้งเนี่ยค่อยถากออกหมดเลยนี่นี่
อืม
นี่มันไม่ตายนี่คือถากก็ตกถากมันแตกขึ้นมาใหม่นี่หนอมัน้เนี่ย
โอ ถากออกก็ยังแตกอีก
มีหลายพันธุ์เนาะ
อืม
เออ
แต่ก็ก็ก็ไปเอาต้นใหญ่ๆแบบนั้นนะมาจิ้มใหม่นี่
อืม
อ๋อ
ปลูกใหม่
อ๋อ
อันไหนที่ว่ามันไม่ได้กันยอดมันไม่ได้ก็จะถากออก ก็เหมือนยอมตรงนั้นเห็นว่าตรงไม้พาดแล้วก็เลยไป
อืม ทางกลางเพิ่นก็เป็นผักกันนะเนี่ย เนาะ เออเขาเอิ้นผักหยังก่อน กินกับป่นนะ โอ้ลืมชื่อแล้วนี่ อันนี้ก็ไปกินกับป่นโอ้ สวนผักหนามบ้านดอนบาก
มันมักสาบมันบ่
นั่นละหมักสาบนี่ละโอ้บ่แม่นหมักสาบ
โอ้โห
บ่แม่นหมักสาบ
มันมักบ่แม่นบ่เอ้าคนละอย่าง
หึ หมากกระทกโลกหรือหมากเสาวรส
เออ
นี่เออ
แมน
เสาวรสมันบ่
แมน
แม่นนี่แหละเสาวรส
โอ้นี่บ่
หมากกระทกโลกเสาวรส
เฮ็ดจังกินได้
ว้าย กินนี่แหละปอกแล้วก็ ชั่วกินคือหมากข้อนี่ก็ได้
แม่นบ่
อืม ชั่วคือหมากข้อนี่แหละ
มันเปรี้ยว
เออเปรี้ยวๆใส่อัน โอ้ยขอบคุณหลายๆพ่อละครับ